ฝรั่งเศสไม่ได้มีเพียงหอไอเฟล ไวน์ หรือภาพวาดระดับ masterpiece เท่านั้น แต่ยังมีเรื่องเล่าสยองขวัญอีกมากมาย ที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี จนกลายเป็นตำนานท้องถิ่น และวิญญาณเหล่านี้ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนจนมาถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 อันดับ ผีฝรั่งเศสที่น่ากลัวที่สุด ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 แม่ชีลึกลับแห่งมาร์เซย์ เมืองท่ามาร์เซย์คือเมืองท่าตอนใต้ของฝรั่งเศส ไม่เพียงขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ยังมีตำนานเกี่ยวกับแม่ชีลึกลับที่ถูกเล่าขานกันมาเป็นเวลากว่า100 ปี โดยเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 19 ที่คอนแวนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชานเมืองของมาร์เซย์ โดยคอนแวนต์แห่งนี้เคยเป็นบ้านของกลุ่มแม่ชี ผู้อุทิศชีวิตให้กับการดูแลผู้ป่วยและเด็กกำพร้า แต่มีแม่ชีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงสาวที่เข้าร่วมคอนแวนต์ด้วยเหตุผลอันลึกลับ กลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในคืนที่เกิดเหตุพายุครั้งใหญ่ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ไม่มีใครพบศพเธอ หรือร่องรอยของอุบัติเหตุ มีเพียงเสื้อคลุมของแม่ชีของเธอ ที่เปียกชุ่มด้วยฝน แขวนอยู่ในห้องโถงทางเดินร้าง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีรายงานว่าผู้ที่เข้าไปในบริเวณคอนแวนต์แห่งนี้ มักจะเห็นร่างของแม่ชีสวมชุดคลุมสีดำเดินไปมาอยู่ในความมืด บางคนเล่าว่าเห็นเธอคุกเข่าอธิษฐานอยู่ในโบสถ์ว่างเปล่า เสียงกระซิบสวดมนต์ภาษาลาตินที่ยังคงดังก้องอยู่ในคืนฝนตก นักประวัติศาสตร์บางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่า แม่ชีผู้นี้อาจเป็นหญิงสาวที่ถูกส่งตัวมาที่คอนแวนต์เพราะการตั้งครรภ์นอกสมรสหรือเหตุผลที่สร้างความอับอายแก่ครอบครัว และเธออาจจบชีวิตลงจากความสิ้นหวัง หรือถูกปิดปากเพื่อปกปิดความลับของศาสนา แม้คอนแวนต์หลังนี้จะถูกปิดตายและกลายเป็นซากปรักหักพังในปัจจุบัน แต่ยังคงมีนักล่าท้าผีและนักสำรวจลี้ลับ พยายามที่จะเข้าไปสำรวจ โดยหลายคนยืนยันว่าได้ยินเสียงประหลาดหรือเห็นร่างเงาเดินผ่านไปในความมืด อันดับที่ 9 นักโทษประหารโบราณแห่งมองโฟกอง กลางกรุงปารีส เมืองแห่งแสงสีและศิลปะอันงดงาม มีซากอาคารแห่งหนึ่ง ที่แม้เวลาจะผ่านพัดไปหลายศตวรรษ แต่ยังอบอวลด้วยกลิ่นอายแห่งความตายและคำสาปแช่ง ซากหอแขวนคอมงโฟกอง ที่ถูกขนานนามว่าเป็นเวทีแห่งความตาย ที่โด่งดังที่สุดของฝรั่งเศส และที่แห่งนี้เองที่เป็นเรื่องราวของนักโทษประหารผู้ยังไม่ไปผุดไปเกิด ได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานผีที่น่ากลัวที่สุดในกรุงปารีส มงโฟกอง คือหอแขวนคอขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาตะวันออกเฉียงเหนือของปารีส สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 โดยราชวงศ์ฝรั่งเศส หอแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือประหาร แต่ยังเป็นสถานที่แสดงความตายต่อหน้าสาธารณชน เหล่าร่างของนักโทษที่ถูกแขวน เป็นคำเตือนแก่ผู้ที่คิดกบฏหรือผู้ที่ทำผิดกฎหมาย บางครั้งมีการแขวนศพมากถึง 50 รายในเวลาเดียวกัน ทำให้บริเวณแห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่า และเสียงกาที่หมุนเวียนอยู่ไม่ขาดสาย ผู้คนในยุคนั้นต่างเรียกที่นี่ว่าบันไดสู่นรกของปารีส ท่ามกลางเงามืดแห่งมงโฟกอง มีเรื่องเล่าถึงชายผู้หนึ่ง ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักประหารนักโทษ เขาเป็นคนเงียบขรึม เย็นชา มีใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก และขึ้นชื่อในเรื่องของความโหดเหี้ยม ว่ากันว่าในคืนสุดท้ายของเขา นักประหารผู้นี้ถูกกลุ่มชาวบ้านที่รังเกียจจับแขวนคอบนหอประหารของตนเอง โดยเชือกที่เขาเคยใช้กับคนอื่นหลายร้อยครั้ง ผู้คนที่กล้าเข้าใกล้ซากมงโฟกองในยามวิกาลต่างเล่าว่าเห็นเงาร่างของชายในชุดคลุมสีดำ เดินลากเชือกป่านเก่าๆไปตามพื้นกรวด เสียงฝีเท้าหนักๆดังเคว้งคว้างในความมืด ราวกับกำลังมองหาเหยื่อคนใหม่ อันดับที่ 8 ผีในโรงพยาบาลจิตเวช ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ณ กรุงปารีส อาจดูเหมือนเป็นศูนย์กลางแห่งแสงสว่าง ศิลปะ และวิทยาการ แต่เบื้องหลังแสงสีไฟเหล่านี้ คือเงามืดของการทดลองทางการแพทย์ที่ไร้ความปราณี โดยเฉพาะในสถาบันจิตเวช ซึ่งถูกใช้เป็นสนามทดลองทางจิต ในยุคที่ยังไร้หลักจริยธรรมอย่างแท้จริง หนึ่งในเหยื่อที่เลื่องลือมากที่สุด คือลูซี่ หญิงสาวผู้เงียบสงบและเปราะบาง ซึ่งเธอได้เสียชีวิตอย่างปริศนา ในระหว่างการทดลองในโรงพยาบาลจิตเวช และกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณที่น่ากลัวที่สุดของฝรั่งเศส ลูซี่เป็นบุตรสาวของขุนนางชั้นรองที่ล่มจมจากวิกฤตทางเศรษฐกิจ เมื่อเธออายุได้เพียงแค่ 19 ปี เธอเริ่มแสดงอาการซึมเศร้าและหวาดระแวง ซึ่งในยุคนั้นมักถูกมองว่าเป็นโรคทางจิต เธอถูกส่งไปยังโรงพยาบาลจิตเวชที่มีชื่อเสียงของปารีส ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นสถานที่ซึ่งแพทย์ฝึกหัดใช้ผู้ป่วยเป็นหนูทดลองสำหรับการรักษาแบบใหม่ ลูซี่ถูกใช้ในการทดลองการช็อตไฟฟ้าเพื่อกระตุ้นสมอง โดยที่ยังไม่ได้รับการควบคุม ไม่มียาชา และไม่มีเครื่องวัดใดๆ เพื่อควบคุมความปลอดภัยของเธอ ว่ากันว่าเธอร้องไห้และสวดอ้อนวอนก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในปี 1883 โดยแพทย์ได้ลงบันทึกเพียงว่าหัวใจของเธอล้มเหลวเฉียบพลัน แต่ผู้ช่วยพยาบาลคนหนึ่งอ้างว่า เธอเห็นลูซี่ตะโกนร้องสุดเสียง ฉันไม่อยากตาย อย่าทำกับฉันแบบนี้ ก่อนที่ร่างของเธอจะชักกระตุกและนิ่งไป หลังจากการเสียชีวิตของลูซี่ พยาบาลหลายคนเริ่มรายงานเห็นสิ่งผิดปกติในอาคารของโรงพยาบาลแห่งนี้ มีเสียงร้องไห้ดังมาจากห้องทดลองเก่าในเวลากลางคืน บางคนได้ยินเสียงโซ่เหล็กกระทบพื้น หรือแม้แต่เห็นร่างของหญิงสาวผิวซีดในชุดคนไข้ที่เธอกำลังเดินอยู่ในริมทางเดินด้วยแววตาที่โศกเศร้า แม้ในปัจจุบันโรงพยาบาลยังคงเปิดให้บริการในบางส่วน แต่ตึกที่ลูซี่เคยอยู่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี และห้ามใครเข้าใกล้ตึกนี้โดยเด็ดขาด อันดับที่ 7 ชาโตเดอเตเซซง ปราสาทชาโตเดอเดเตซงตั้งอยู่ในแคว้นบริตานีทางตะวันตกของฝรั่งเศส ที่นี่เป็นหนึ่งในปราสาทเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านความงดงามและประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่เบื้องหลังความสง่างามนั้น คือเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความลึกลับของเจ้าสาวผู้ถูกฝังทั้งเป็น ที่กลายเป็นตำนานเล่าขานผ่านหลายชั่วอายุคน โดยเรื่องราวจะเกิดขึ้นในช่วงยุคกลางของฝรั่งเศส มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่เธอนั้นไม่ได้รัก โดยเจ้าสาวคนนั้นสวมชุดแต่งงานสีขาวบริสุทธิ์เต็มยศ แต่วันหนึ่งก่อนพิธีแต่งงาน เธอถูกครอบครัวของเจ้าบ่าวจับตัว แล้วฝังทั้งเป็นภายใต้กำแพงของปราสาท ด้วยเหตุผลที่ไม่แน่ชัด บางก็กล่าวว่าเป็นเพราะความอับอาย หรือความขัดแย้งภายในครอบครัว เรื่องนี้เล่าขานกันว่าร่างของเจ้าสาวยังคงติดอยู่ใต้กำแพง โดยไม่มีใครกล้ารื้อถอนหรือทำลายกำแพง เพราะต่างก็กลัวคำสาป แม้เรื่องนี้จะฟังดูเหมือนตำนานพื้นบ้าน แต่ปราสาทเตอร์เชมีความเก่าแก่จริง และมีบันทึกเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมครอบครัวในอดีต อย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์ นอกจากบริเวณกำแพงดังกล่าว เคยมีการขุดค้นพบโครงกระดูกหญิงสาว ในลักษณะที่บ่งชี้ว่าถูกฝังอย่างไม่สมบูรณ์ ซึ่งนักประวัติศาสตร์บางท่านเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นการลงโทษคนในครอบครัวที่มีความเข้มงวด และกฎเกณฑ์ทางสังคมอย่างเคร่งครัดในยุคนั้น มีนักท่องเที่ยวหลายคนรายงานว่าเห็นภาพเงาสีขาว คล้ายกับหญิงสาวในชุดเจ้าสาว เดินวนเวียนอยู่ใต้กำแพง ในคืนที่มีหมอกลงหนา บางคนได้ยินเสียงร้องไห้ บางครั้งเธอปรากฏตัวอยู่หน้าต่างหรือโถงทางเดิน โดยมีสายตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า อันดับที่ 6 The Red Man of the Tuileries พระราชวังตูลอรีในกรุงปารีสคือสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวการเมือง ศิลปะ และเหตุการณ์สำคัญอีกมากมายตลอดหลายศตวรรษ แต่เบื้องหลังความงามและความรุ่งโรจน์นี้ ยังมีตำนานลึกลับเกี่ยวกับผีชายชุดแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าผีที่โด่งดังที่สุดของฝรั่งเศส ผีชายชุดแดง ถูกอธิบายว่าเป็นชายหนุ่มสูงวัย ในชุดเครื่องแบบสีแดงสด ซึ่งเป็นเครื่องแบบของทหาร หรือข้าราชการในยุคศตวรรษที่ 17-18 เขามักจะปรากฏตัวในบริเวณห้องโถงใหญ่ของพระราชวังตูเลอรีส โดยเฉพาะในคืนที่มีหมอกลงหนา ผู้คนที่พบเห็นกล่าวว่าเขาเดินอย่างช้าๆ มีท่าทีน่าเกรงขาม แต่ก็แฝงไปด้วยความโศกเศร้า บางครั้งเขาจะหยุดเดิน แล้วมองออกไปยังสวน ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความเสียใจ เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีชายชุดแดง มีเรื่องเล่ามาจากประวัติศาสตร์จริง โดยคาดว่าเขาอาจจะเป็นทหารหรือข้าราชการในราชสำนักฝรั่งเศส ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ที่เป็นสงครามกลางเมืองในฝรั่งเศส หนึ่งในสมมุติฐานที่โด่งดังที่สุด คือเขาเป็นทหารราชวงศ์ผู้ที่ภักดี ที่ถูกประหารชีวิตในพระราชวัง ระหว่างเหตุการณ์การปฏิวัติในฝรั่งเศส ที่เกิดขึ้นในปี 1789 ที่ทำให้พระราชวังถูกเผาทำลาย และกลายเป็นซากปรักหักพังในเวลาต่อมา อันดับที่ 5 ลาดามเวส ปราสาทบิกชัก ตั้งอยู่ทางตะวันตกของฝรั่งเศส เป็นปราสาทที่สูงที่สุดในประเทศ ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงาม และมีประวัติอันยาวนาน แต่ที่โดดเด่นกันไม่แพ้เรื่องความสวยงาม คือเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับลาดามเวส หรือสุภาพสตรีสีเขียว วิญญาณที่เลื่องลือว่าผูกพันกับปราสาทแห่งนี้อย่างยาวนาน ลาดามเวสเป็นวิญญาณหญิงสาวในชุดกระโปรงสีเขียว เธอถูกกล่าวขานว่าเป็นผีเจ้าหญิงแห่งบิชชัก ผู้เสียชีวิตอย่างโหดร้ายในปราสาทแห่งนี้ในศตวรรษที่ 15 ตามตำนาน ลาดามเวส เธอคือชาร์ลอตเดอเบลซวง ลูกสาวนอกสมรสของกษัตริย์ชาร์ลที่ 7 แห่งฝรั่งเศส เธอแต่งงานกับเจ้าชายปราสาทบิกชัก แต่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมโดยสามีของเธอ ในเหตุการณ์ที่ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนถึงสาเหตุ และเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ ผู้ที่มาเยือนปราสาทหลายราย มีรายงานว่า เคยเห็นภาพของหญิงสาวในชุดสีเขียว เดินผ่านทางโถงทางเดิน และหน้าต่างของห้องส่วนตัว บางครั้งมีเสียงกรีดร้อง และเสียงร้องไห้ที่ดังก้องในความมืด ตามประวัติศาสตร์ยืนยันได้ว่า ชาร์ลอตมีตัวตนอยู่จริงในศตวรรษที่ 15 และมีความสัมพันธ์กับราชวงศ์ฝรั่งเศส ข้อมูลบันทึกทางประวัติศาสตร์บางส่วน ยังบอกว่าเธอถูกฆาตกรรมอย่างปริศนา อันดับที่ 4 ชองผู้ถลกหนัง ในยุคสงครามร้อยปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาของความขัดแย้ง และความปั่นป่วนทางการเมือง ระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส ได้เกิดเรื่องเล่าขานของฆาตกรผู้โหดเหี้ยม ที่ถูกขนานนามว่า ชองเลเกอเซอร์ หรือชองผู้ถลกหนัง หนึ่งในบุคคลที่กลายเป็นตำนานผีสยองขวัญของในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส ชองเป็นนักรบทหารรับจ้าง ที่มีหน้าที่ต่อสู้ในสงครามร้อยปี แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือชื่อเสียงในการกระทำอันโหดร้ายและทารุณ เขาและกลุ่มเพื่อนมีชื่อเสียงในเรื่องของการฆาตกรรม ทรมาน และการถลกหนังเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม ว่ากันว่าชองเคยถลกหนังศัตรูแล้วเก็บเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจในความสำเร็จของชัยชนะ และยังมีรายงานว่าเขานั้นชอบทรมานศัตรูเพื่อบังคับให้เหยื่อนั้นรับคำสารภาพ หลังการเสียชีวิตของชอง เขานั้นได้กลายเป็นวิญญาณร้าย ที่วนเวียนอยู่ในพื้นที่ซากปรักหักพังของสนามรบ และหมู่บ้านที่ถูกทำลาย ผู้คนเล่าว่ามักจะพบเห็นชายร่างใหญ่ในชุดเกราะ โดยมีใบหน้าที่ถูกถลกหนัง ซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุด เขาจะปรากฏในยามค่ำคืน พร้อมกับเสียงร้องคำราม และเสียงฟันดาบที่ดังสะท้านก้องในความมืด แม้ว่าจะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ว่าชองเป็นนักรบที่โหดเหี้ยม แต่เรื่องเล่าผีส่วนใหญ่ได้รับการส่งต่อผ่านปากต่อปากในหมู่ชาวบ้านและนักเดินทาง อันดับที่ 3 บลูเบียด เรื่องราวของบลูเบียดเป็นตำนานที่โด่งดังที่สุดในฝรั่งเศส เกี่ยวกับฆาตกรเจ้าสัวผู้ร่ำรวย ชายที่มีเขาสีน้ำเงินเข้ม และมีประวัติการฆาตกรรมภรรยาหลายคนอย่างโหดเหี้ยม เรื่องเล่าของบลูเบียดเป็นเรื่องที่ถูกบันทึกและนำเสนอในหลายรูปแบบ ตั้งแต่วรรณกรรม นิทานพื้นบ้าน ไปจนถึงละครเวทีและภาพยนตร์ บลูเบียดเป็นตัวละครในนิทานพื้นบ้านฝรั่งเศส ที่ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการครั้งแรก โดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสในปี 1697 นิทานเรื่องนี้จะเล่าถึงชายเจ้าสัวผู้ร่ำรวยที่แต่งงานกับหญิงสาว แต่เขามีความลับที่น่าสะพรึงกลัว คือห้องลับภายในคฤหาสน์ที่ห้ามภรรยานั้นเข้าไป ภรรยาคนใหม่ของบลูเบียดได้รับกุญแจห้องต่างๆของคฤหาสน์ ยกเว้นแต่ห้องหนึ่ง ซึ่งทางสามีห้ามเธอเข้าห้องนั้นโดยเด็ดขาด ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงเปิดห้องลับนั้น และพบกับภาพที่น่าสยดสยอง ห้องที่เต็มไปด้วยศพของภรรยาคนก่อนๆที่ถูกบลูเบียดฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม บลูเบียดจับได้และเตรียมจะลงมือฆาตกรรมภรรยาคนปัจจุบัน แต่โชคดีที่พี่น้องของเธอมาช่วยไว้ทัน และบลูเบียดถูกจับและลงโทษทางตามกฎหมาย อันดับที่ 2 The Phantom of the Opera The Phantom of the Opera คือหนึ่งในตำนาน และเรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของฝรั่งเศส เรื่องราวเกี่ยวกับชายลึกลับ ที่อาศัยอยู่ในใต้โรงละครโอเปร่าในกรุงปารีส ชายผู้มีใบหน้าที่บิดเบี้ยว และเสียงร้องที่ทรงพลัง เรื่องนี้ถูกถ่ายทอดผ่านนิยาย ภาพยนตร์ บทละคร และงานศิลปะต่างๆทั่วโลก เรื่องราวเริ่มต้นจากนิยายที่เขียนโดยนักเขียนชาวฝรั่งเศส ในปี 1910 ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์และตำนานจริงที่เกี่ยวข้องกับโรงละครโอเปร่า ในช่วงศตวรรษที่ 19 โรงโอเปร่าสร้างขึ้นโดยมีข่าวลือว่ามีคนลึกลับอาศัยอยู่ในใต้ชั้นดิน และทางเดินลับของอาคาร ซึ่งอาจเป็นบุคคลที่ขู่ขับไล่ หรือผู้ที่ต้องการแสวงความเงียบสงบจากโลกภายนอก ชายผู้นี้ถูกเรียกว่าผีโรงโอเปร่า เขาเป็นนักประดิษฐ์และนักดนตรีผู้มีพรสวรรค์ที่ซ่อนตัวอยู่ในเขาวงกตใต้โรงละคร เขาตกหลุมรักกับคริสติน นักร้องสาวเสียงหวาน และใช้ทุกวิถีทางเพื่อดึงดูดความสนใจของเธอ แม้จะมีความน่ากลัวในรูปลักษณ์และพฤติกรรมของเขา เรื่องราวดำเนินไปด้วยความตึงเครียด ระหว่างความรัก ความหวาดกลัว จนกระทั่งแฟนทอมต้องเผชิญหน้ากับความจริง และความเจ็บปวดภายในใจของเขา โรงโอเปร่าแห่งนี้มีความซับซ้อนทางสถาปัตยกรรม มีทางเดินลับ ห้องใต้ดิน และอุโมงค์ที่ถูกใช้งานเพื่อเก็บสิ่งของ หรือเป็นทางหนีภัย และยังมีบ่อน้ำลึก ซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าแฟนทอมนั้นมีตัวตนอยู่จริง แต่เรื่องราวนี้สะท้อนถึงความกลัว ความโดดเดี่ยว และความปรารถนาในความรักที่มนุษย์ทุกคนนั้นมีอยู่ อันดับที่ 1 ลาดามบอง ลาดามบอง คือหญิงสาวชุดขาว และเป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของผีที่ได้รับความนิยมที่ถูกเล่าขานกันอย่างวงกว้างในประเทศฝรั่งเศส วิญญาณหญิงสาวในชุดสีขาว มักจะปรากฏตัวตามบนถนนชนบท สะพานเก่าแก่ ทำให้เรื่องราวของเธอเป็นทั้งคำเตือนและความลึกลับที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ลาดามบองมักถูกบรรยายว่าเป็นหญิงสาวในชุดเดรสสีขาว มีผมยาว และดวงตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เธอมักจะปรากฏในตอนกลางคืน และมักจะปรากฏในริมถนน หรือบริเวณที่เป็นที่รกร้าง ตำนานของลาดามบองมีรากฐานมาจากเรื่องเล่าพื้นบ้านโบราณ ที่สะท้อนถึงหญิงสาวที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรม และการเสียชีวิตอย่างปริศนา ผู้คนที่อาศัยหรือเดินทางผ่านถนนชนบทในฝรั่งเศส ต่างเคยพบเห็นหญิงสาวชุดสีขาวเดินผ่านอยู่ริมถนน บางคนยังกล่าวว่าเธอยังเคยขอความช่วยเหลือกับผู้ที่เธอนั้นพบเห็น ลาดามบองไม่ใช่เพียงแค่วิญญาณผีสางทั่วไป แต่เป็นตัวแทนของความโศกเศร้า ความบริสุทธิ์ และความลึกลับที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ